มาออกมาช่วยป้าป้าขายถุงมา เดี๋ยวช่วยเก็บเงินให้
แมว แต่มันไกลหนาเพราะว่าใส่สิบกิโลที่
ได้ไปบอกป้า
รับกัน
โน่นให้เขาเอาข้างนอก
ป้าเขาบอกอย่าไปตัดขนไอ้มิกปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลย
ใครว่า
ป้าตัดน้องมันอะขนอะ
ไอ้แมว
ไอ้มิกอะไอ้แมวอะ
ไอ้แมวมันไปจัดขน
อ๋อ มันในคัน
โม่ถ่ายรูปใคร
ถ่ายรูปพี่สอเนี่ยไม่เจอกันนานสาวสาวสาว สาวเพื่อนป้า <laughs> เฮ้ยยายหนีบ่นอะไรวันนี้ไม่กลับบ้านเหรอ แหมป้าคุยโทรศัพท์ไปหัวล้อไปนะมึง